สวัสดีครับผมตั้มนะครับน่าจะได้ยินเนาะ วันนี้ก็อยู่ใน หัวข้อของ ว่าหุ้นเนี่ยหุ้นไทยเนี่ยยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่าเนาะ ก็ผมไม่ได้จะมาวิเคราะห์หุ้นรายตัวเนาะแต่จะเอาหุ้นรายตัวบางตัวมาดูบ้างนะครับ ผมจะดูแค่ SET Index เฉยๆเนาะคือ ทำไมเราต้องดู SET Index ก็เพราะ เมื่อ SET Index มันเป็น เหมือนค่าเฉลี่ยของ หุ้นทั้งหมดเนาะว่ามันเป็นในทิศทางไหนเนาะสมมุติ SET Index ลงอย่างเงี้ย ภาพรวมของหุ้นส่วนใหญ่ก็จะลงใช่ไหม แล้วถ้า SET Index มันขึ้น แนวโน้มของหุ้นทุกตัวควรจะขึ้นไปด้วย มันควรจะไปในทิศทางเดียวกันสำหรับหุ้นที่ อิงกับ เศรษฐกิจประเทศไทยเนาะ ภาพรวมประเทศไทยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็เริ่มจาก หัวข้อนี้แหละมาดูแล้วค่อยลงไปรายละเอียดรายตัวกันเนาะ ตอนนี้ SET Index วันนี้ลงไปประมาณ10จุดนะครับณเวลานี้ตอน 3:30 นนะครับบ่าย 3:30 นนั่นเองนะ ลงไปประมาณ10จุดนะครับ ลงไปประมาณ10จุดนะตอนนี้ผมอยู่ในเซตนะครับอยู่ในภาพรวมของเซตนะ ก็คือตอนนี้เราสังเกตเห็นแล้วว่าเราจะเล่ารายละเอียดของกราฟกันก่อนเนาะ นี่เป็นภาพรวมของ week นะครับระดับ week นะ week day คุณจะเห็นว่าเซต มันปรับตัวลงมาสักพักแล้วตั้งแต่ ช่วง เดือนก่อนไม่ใช่เดือนก่อนนะครับเดี๋ยวผมเช็คกันนะ ช่วง ต้นปีนะครับต้นปีนะ ต้นปี 2000 นะครับมันเริ่มลงตั้งแต่ตอนนั้นละ ช่วงนี้นะเริ่มลง เห็นไหม แล้วเกิดการลงนะใหญ่ๆมา ช่วงนี้ ผมจำไม่ได้นะตรงนี้เหตุการณ์อะไรนะครับ แต่หลายๆคนคงจำได้แหละผมไม่อยากพูดเฉยๆหรอก ผมจำได้แล้วว่าเหตุการณ์อะไรนะ ก็เป็น panic sell ไปนะตรงนี้แล้วก็ดีดขึ้นมานะครับ แล้วตอนนี้คือดีดขึ้นมาแล้วยังไงต่อคือดีดขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถที่จะทำจุดสูงสุดหรืออะไรใหม่ได้นะครับคือขึ้นเป็น V shape มาก็จริงแต่ก็ ชนเสร็จก็ลงต่อนะครับจากแนวเขาเรียกว่าแนวต้านเนาะ ที่เป็นเส้นของ channel กรอบราคาตรงนี้นะ <coughs> วีคไม่ค่อยดีนะครับลงมา เราดูภาพรวมแล้วว่าช่วงเนี้ยตั้งแต่เดือนเท่าไหร่อ่ะเดือน2นะ เดือน2ของการเทรดหุ้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าภาพรวมของเซ็ตมันเริ่มแย่แล้ว ตรงนี้ท่านนักเทคนิคอลเนี่ยเขาจะไม่พยายามถือหุ้นเล่นกันแล้วนะครับ น่าจะเริ่มเล่นแบบ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาไทยก็ตีหัวเข้าบ้านนะก็คือ เก็บเล็กเก็บน้อยครับไม่ได้ถือยาวกันแล้วเนาะเขาเล่นสั้นกันแล้วช่วงนี้ เพราะว่าภาพรวมมันขึ้นยาก ก็เลยแบบเล่นแบบวันต่อวันเอา ก็ช่วงนี้ก็เล่นยากครับพวกนักเทรดเดอร์ก็เล่นยากนะ <coughs> แล้วตรงนี้เริ่มเล่นแบบ ตอนนี้คนก็ไม่กล้ากลัวๆนะน่าจะเริ่มเล่นกันแถวนี้ แล้วค่อยเล่นกัน โอเคสำหรับการวิเคราะห์คือตอนนี้ยังไงเหรอครับ อดีตมันก็นะตอนนี้มัน reverse กลับมา และ ถ้าดูแค่นี้กับชุดข้อมูลแค่นี้ เราก็สามารถบอกได้ว่าตอนนี้มันควรซื้อหรือไม่ควรซื้อถูกไหม เอาจริงๆมันไม่ได้ควรซื้อครับเพราะว่ามันเป็นขาลงค่อนข้างชัดเจนนะครับดูเห็นไหม เป็นตัว V เลย สิ่งที่เราคาดเดาต่อได้คือลงต่อไปเรื่อยๆนะครับน่าจะเป็นคล้ายๆแท่งนี้นะครับ แท่งแดงๆลงต่อนะเป็นอย่างน้อยนะครับ ให้ระวังด้วยนะครับการเทรด ไม่ควรซื้อเนาะไม่ควรซื้อนะครับตอนนี้ ในระดับ week นะ week คือระดับ week คืออะไรหมายถึงว่าแท่งหนึ่งเท่ากับ1 week คุณรอ1 week 1 week แปลว่า week นี้ไม่ควรซื้อ week หน้าก็ไม่น่าควรซื้อถูกไหมครับ จนกว่าจะอะไรจนกว่าจะเกิดแท่งเขียวแบบเนี้ย week ที่มันเขียวแรงๆอย่างเงี้ยครับแล้วค่อยเข้าซื้อก็ได้ครับยังทันอยู่นะ อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยลงแรงๆนะครับ แรงๆมาเลยนะแล้วเจอแท่งเขียวแท่งแรกอะไรแบบเนี้ยคุณเริ่มจะมองว่าเอ๊ะกลับตัวหรือเปล่า ได้นะครับแต่ถ้ามันจะเป็นแท่งแดงอยู่คุณไปซื้อจังหวะนี้คุณก็เจ๊งนะครับ จังหวะไหนก็เจ๊งนะครับอย่างนั้นก็คือคุณควรที่จะ รอก่อนเนาะสำหรับภาพรวมของเซตนะครับหุ้นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับดูเซตก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปดูรายหุ้นนะ อ่ะต่อไปเราลงไปที่ time frame ที่เล็กลงนะครับ ไปที่ time frame ของ day นะ คือ1แท่งเท่ากับ1วันนั่นเอง คุณย้อนกลับมาดูในระยะสั้นใช่ไหมครับที่ผมบอกว่ามันเบรกตรงนี้ลงมาเนี่ยมันก็เริ่มเป็นขาลงละก็เทรดได้ไม่ได้คือคุณซื้อตรงที่ดีที่สุดของรอบคุณก็ขาดทุนอยู่ดีอะคุณเข้าใจไหมครับ คือคุณซื้อตรงนี้ใช่ไหม คุณเห็นแท่งเขียวแล้วคุณซื้อ สักพักมันก็ลงต่อ ย้อนกลับไปแปลว่าเนี่ยขาลงแปลว่าคุณไม่ควรเล่นแล้วมันคือเบสิกของการเทรดหุ้นนะครับ ซื้อตรงนี้เห็นไหมแท่งเขียว สุดท้ายวันต่อมาโดดลงแล้วก็ไปต่อนะครับตรงนี้ไม่ควรเล่นทุกอย่างนะครับเล่นสั้นเล่นยาวไม่ควรเล่นนะครับปล่อยให้มันไหลลงไปนะครับตามแรงของมันนะ ตามแรงแพนิคของมันนะ แล้วตรงนี้ยังไงต่อก็มันก็ดีดขึ้นมานะใครทันก็ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตรงนี้เราเดาไม่ได้นะครับว่ามันจะแกว่งขึ้นจริงๆหรือเปล่านะครับ แต่ตรงเนี้ยไอเนี้ยยักษ์เนี้ยเริ่มเล่นได้แล้วตรงแท่งเนี้ย ตรงเนี้ยเพราะว่ามันมี high มี low แล้วมี high นะตรงนี้ ก็เล่นต่อได้แล้ว ก็เล่นไปสุดท้ายมันเริ่มแกว่งลงนะครับ ตั้งแต่เราควรเลิกเล่นถือเรื่องตั้งแต่ตอนไหนก็ประมาณตรงนี้ครับ ช่วงเนี้ย ช่วง 1,300 ลงมาเนี่ยไม่น่าถือแล้วไม่น่าเล่นแล้วสำหรับคุณ เพราะว่าคุณก็จะพอเดาได้ว่าภาพรวมมันกลับไปเป็นขาลงอยู่แล้ว คุณตามทฤษฎี Dow Theory เอาง่ายๆนะครับผมไม่ได้ลงรายละเอียดว่ามันต้องมีการเก็บหุ้นมีการสะสมมีการมีพฤติกรรมอะไรต่างๆแบบนั้นนะเราดูแค่ มีราคาที่สูงขึ้นมีราคาที่ต่ำลงไม่ต่ำลงกว่าเดิมแล้วก็ขึ้นต่ออะไรอย่างนี้นะครับเอาแค่นี้พอนะ สิ่งที่เรา จำได้ก็แค่นี้นะครับสำหรับเทคนิคก็พอนะครับไม่ต้องดูเรื่องสะสมของหุ้นนะครับ ช่วงสะสมของขึ้นคือ sideway นั่นเองนะครับอย่าไปสนใจมันมากนะเราเข้าใจ concept ของมันก็พอนะครับ ก็เพียงพอที่เราจะเทรดได้แล้วนะ ต่อนะครับตรงนี้เราไม่ควรเล่นใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อมาครับมันคืออะไร คุณเห็นไหมว่าตรงนี้มีแนวรับเห็นไหมเล็กๆนะไหลมาแล้วนะแล้วตรงนี้มันเบรกลงมาแล้ววันล่าสุดมันเบรกลงมานะ เห็นไหมมันเด้งแล้วลงต่อนะครับแปลว่าณตอนนี้ณวันนี้ณเวลานี้เลย คุณควรจะทำอะไร คุณควรจะอยู่เฉยๆครับ คุณไม่ต้องถือหุ้นนะ คุณไม่ต้องคิดว่ามันจะเด้งนะครับแบบเนี้ยแล้วเนี้ยโอ้ยเข้าถูกจังหวะเด้งสุดท้ายมันก็ลงต่อนะ อย่าพึ่งนะครับต่อให้ขึ้นก็ขึ้นแป๊บเดียวนะ อย่าเพิ่งเล่นนะถือเงินไว้ก่อนถ้ามีเงินสดถือไว้ก่อนนะครับเศรษฐกิจเราไม่ได้ดีนะ คุณลองเขามีคำพูดคำหนึ่งเขาบอกว่า <coughs> หุ้นน่ะเป็นเรื่องของอนาคต เป็นเรื่องของอนาคต6เดือนถึง1ปีเป็นอย่างน้อยครับในการถือหุ้นนะที่ราคาหุ้นปัจจุบันนะครับมันรับรู้ไปแล้วตอนนี้6เดือนข้างหน้าเศรษฐกิจเราก็ยังไม่ดีหรอก ในตลาดหุ้นมันบอกอย่างนั้นครับ แต่ถ้าอนาคตมันเริ่มดีเท่าไหร่ราคามันขึ้นไปรับเอง นั่นคือความคาดหวังของราคาหุ้นนั่นเองครับ ไม่ยากนะ เมื่อคุณรู้ว่าราคามันคาดหวังแล้ว มันจะไปตรงนั้นแหละ ตามความคาดหวังของพวกเรานี่แหละ แรงขับเคลื่อนมันมีอย่างนั้น แล้วยังไงต่อ แล้ว ถ้าเท่านี้ซื้อไม่ได้แล้วจะไปซื้อตรงไหนล่ะ นั่นสิซื้อตรงไหนดี ก็สิ่งที่เราจะซื้อได้ก็คือแถวโซนนี้นะครับ แถวโซนนี้ โซนนะครับไม่ใช่หมายถึงว่าตรงนี้แล้วนะตรงนี้ทันทีนะหมายถึงโซนนะ หมายถึงโซนนี้นะครับโซนราคาตรงนี้นะครับ ตั้งแต่1,120ถึงเนี่ยแถวๆเนี้ยครับ รับรอจังหวะให้มันกลับตัวรับได้รอจังหวะนะให้มันแกว่ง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 ก่อนแล้วค่อยค่อยเข้านะ เพราะว่าเวลามันลงอ่ะ เราจะไม่มีทางรู้ว่า มันจะลงถึงตรงไหนนะ แล้วก็เหมือนกันครับในทฤษฎีเดียวกัน คุณก็ไม่มีทางรู้ว่าเวลาหุ้นขึ้นถึงตรงไหนเหมือนกันครับ สิ่งที่เราทำได้คือ ให้รู้แน่ชัดก่อนว่ามันจะขึ้นหรือลงแล้วเรา ค่อยซื้อ อันนี้มันดูฟังยากนะเพราะว่า คุณจะรู้ได้ไงว่ามันจะขึ้นหรือลงถูกไหม เอาเป็นว่า ถ้าคุณมีชุดความรู้ขนาดไหนอะ แล้วคุณคิดว่าอันเนี้ย มันจะขึ้นแล้วในความคิดของคุณนะในความคิดของคุณนะครับ คุณซื้อไปเลยครับ แค่นั้นเองแล้วมันจะผิดหรือถูกตลาดจะเฉลยเองนะ แต่ถ้ามันผิดคุณก็ได้ข้อมูลที่ว่าฉันคิดผิดในความคิดนี้นะคุณก็ต้องเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของคุณนะว่าจะแก้ไขยังไงใช่ไหมครับ เนาะ ดังนั้น ถามว่าถ้าเป็นผมล่ะผมจะรอยังไงผมจะรอให้มันแกว่งตัวก่อนในโซนราคานี้ แล้วถ้ามันเริ่มขึ้นผมเริ่มเข้าซื้อแบบนั้นแต่ถ้ามันเริ่มลงผมคัทลอสหรือผมไม่เข้าหรือปล่อยรอมันก่อนแค่นั้นเอง จะเริ่มซื้อหุ้นตอนไหนสรุปนะครับซื้อแถวโซนนี้นะครับแถวนี้ 1,000 นะ 1,000 1,100 นะ 1,000 ถ้วน 1,100 1,150 ประมาณนี้นะครับให้ราคามันลงไปก่อนนะ ให้ราคามันลงไปก่อนนะครับ อย่างน้อยนะคุณก็สมมติคุณหุ้นมันถึงตรงนี้ราคาโซนนี้ละ เราเริ่มเข้าไปดูใน sector ต่างๆหุ้นแล้วว่า sector ไหนน่าสนใจสำหรับตลาดหุ้น ถ้าคุณคิดภาพออกใช่ไหมว่าสมมติผมยกตัวอย่างแล้วกันนะ ตอนนี้มันมีโควิดใช่ไหมครับ โควิด อะไรได้ประโยชน์บ้างถามว่าอะไรได้ประโยชน์จากโควิดมันน้อยนะใช่ไหมแต่มันน้อยนะมันดูจะแบบทุกคนแย่ไปหมดนะครับไม่มีใครกล้าออกจากบ้านนะครับ น้ำมันก็ไม่น่าจะเติมเชื้อเพลิงก็ไม่น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่า รถไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ใช้ไง แปลว่าการใช้รถจะน้อยลงใช่ไหมอย่างนั้นใช่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อยู่ในบ้านมากขึ้นแปลว่าเราใช้ไฟฟ้ามากขึ้นหรือเปล่า ก็ลองคิดดูว่าหุ้นไฟฟ้าน่าสนใจหรือเปล่า หุ้นอาหารล่ะหุ้นที่แบบโลจิสติกล่ะ เราอยู่บ้านมากขึ้นเราติดกับโทรศัพท์มากขึ้นเราใช้ออนไลน์มากขึ้นถูกไหม แปลว่าเราต้องไปดูธุรกิจที่มันเป็นเกี่ยวกับส่งของสินค้าถ้ามีหุ้น Lazada เราคงซื้อกันไปแล้วใช่ไหมครับ Lazada Shopee เพราะว่าเราพฤติกรรมเราเปลี่ยนไง เราก็ใช้แต่ของแบบออนไลน์อะไรเงี้ยซื้อของออนไลน์ไม่ต้องเห็นของจริงก็ได้ถ้าของมันแย่ขึ้นมาเราก็ส่งออนไลน์คืนเข้าไป แล้วเอาสินค้าตัวใหม่มา ไม่ยากนะเดี๋ยวนี้พฤติกรรมมันเปลี่ยนครับมันไม่เกี่ยวนะมันไม่เกี่ยวอะไรกับหุ้นเท่าไหร่นะครับ แต่วิธีคิดก็คิดแบบนี้คุณไปมองภาพในตลาดแล้วว่ามีหุ้นตัวไหนที่มันจะได้ผลที่มันดีขึ้นในอนาคตนะครับ เมื่อมันถึงราคาโซนที่เราจะรับแล้ว เราก็เลือกหุ้นมาสักเซตหนึ่งสัก3ตัว5ตัวในต่าง sector กันแบบหุ้นกลุ่ม อะไรอะ commerce อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแต่สุขภาพไหมอะไรเงี้ย หรือคุ้มทุนธนาคารไหมแบบเศรษฐกิจมันเริ่มกลับมาหรือเปล่านะแบบหมดเริ่มโควิดเริ่มอยู่ตัวอะไรเงี้ย หุ้นธนาคารก็เริ่มปล่อยกู้ได้คนก็เริ่มมีกำลังซื้ออะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ ในภาพรวมของมันคือธนาคารไทยก็คงไม่ได้กำไรเลยหรอกครับเพราะว่าช่วงนี้ค้าขายไม่ได้เนาะ อะไรก็แย่ไปหมดเนาะ ธนาคารไทยก็จะ ได้รับผลตรงที่แบบเป็นหนี้เสียเยอะขึ้นนะครับคนปล่อยคนกู้แล้วไม่สามารถจะเอาเงิน มาส่งธนาคารคืนได้เนาะก็กลายเป็นหนี้เสียในอนาคตได้นะครับระวังนะครับสำหรับหุ้นธนาคารนะ โอเคต่อนะครับ สรุปก็คือตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้คือถือเงินสดไว้ก่อนนะครับ กองทุนอะไรก็อย่าเพิ่งซื้อเพราะว่าหุ้นยังคิดว่าหุ้นน่าจะลงต่อนะ น่าจะลงต่อครับให้ระวังตัวไว้หน่อยนะครับตรงนี้มันเป็นแกร็บนะครับเห็นไหม ด้านซ้ายมือเป็นแกร็บนะ สามารถว่าแกร็บมันคืออะไรครับแกร็บคือช่องว่างนะครับช่องว่างของราคาเมื่อราคามาถึงโซนนี้มันจะลงอย่างรวดเร็วและขึ้นอย่างรวดเร็วได้นะครับเพราะว่า มันไม่มีใครซื้อราคานี้กันครับซื้อน้อยครับแปลว่า ช่วงราคาช่วงนี้คนซื้อหุ้นน้อยเกินครับ แต่ว่าถ้าราคามันจะตกลงไปผ่านแกร็บนี้ไม่มีปัญหานะครับ กำลังรับมันน้อยกำลังระหว่างแกร็บนี้มันน้อย อาจจะถลายได้นะครับ ถ้าทะลุมาก็ยาวๆครับ1150นะเป็นอย่างน้อยนะ1150นะพิซซ่าหรือเปล่า น้ำมัน11 12 1150นี่มันอะไรวะ KFC นะ ตลกเหรอไม่ตลกครับ อันเนี้ยสรุปคือตรงนี้โซนนี้ให้ระวังนะครับ น่าจะมีการไหลของราคาในอนาคตนะแต่ณตรงนี้ก็คืออ่ะ ช่างมันก่อนนะครับ อ่ะเรามาดูกันต่ออีกนิดนึงแล้วกันในหุ้นรายย่อย ในรายย่อยของวันนะครับ15นาทีนี่เอง ตอนนี้มันเกิดลงแรงแล้วมันก็ reverse ขึ้นมาใช่ไหม มันแค่ reverse หรือจะกลับตัวเลยไม่แน่ใจนะครับแต่ผมว่าในความคิดของผมนะจากประสบการณ์ที่ผมเคยดูในตลาดหุ้นมาก็เป็นแค่การกลับตัวระยะสั้นๆเฉยๆครับเพื่อลงต่อนะ กลับตัวเพื่อลงต่อนะครับ เดี๋ยวก็ลงต่อนะคาดว่าจะลงต่อนะครับผมมีความคิดอย่างนั้นนะถ้าดูย้อนจากคลิปเก่าๆของผมก็จะวิเคราะห์ในแนวนี้ครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับ คือก่อนหน้านี้มันเป็นลงมาก่อนขาลงมาก่อนเราก็ต้องเดาต่อว่ามันขาลงต่อนะ เนี่ยคุณดูตรงนี้นะครับโซนนี้นะ กับ โซนนี้คุณเห็นไหม คุณเห็นแล้วเขาเรียกองศามันไหม องศาเดียวกันนะครับ แล้วจาก30องศาไป เกือบ75องศาเลยนะ80องศาด้วยซ้ำนะครับเห็นไหมมันเปลี่ยนความเร็วของราคาเห็นไหมอย่างรวดเร็วไหมครับ สิ่งที่เราจะเห็นได้ก็คือน่าจะ รูปแบบน่าจะใกล้เคียงกันคือ ถึงมันจะไม่ยาวขนาดนี้นะมันยาวขนาดนี้อาจจะลงแบบนี้ก็ได้นะครับ พุ่งลงมาเลยนะ ก็เป็นไปได้ให้ระวังตัวนะครับให้ระวังตัวนะ สำหรับสาย short ผมก็ไม่อยากให้หน้าไม่ short เท่าไหร่นะครับจะเป็นปฏิกิริยาเร่งของตลาดหุ้นเปล่าๆเนาะ อันนี้แต่ห้ามกันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเห็นโอกาสกันก็ต้องทำกำไรใส่กันเนาะ ช่วยไม่ได้นะครับจังหวะใครจังหวะมันนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่เป็นรายย่อยนะครับที่รอจังหวะซื้ออย่างเดียวนะเป็นหลักนะก็รอโซนนี้ที่ผมบอก โอเคนะครับน่าจะไม่มีอะไรนะสำหรับ Set Index นะ เราลองไปดูหุ้นรายตัวกันบ้างเนาะ จะได้มีอะไร พูดกันมากกว่านี้นะครับ รายตัวนะเราเข้าไปดูใน ticker ก่อนแล้วกันที่ผมเคยสอนนะ ticker เดี๋ยวผมเปิด ticker ขึ้นมานะครับ ticker ขึ้นมาแล้วนะ แป๊บนึงผมกดผิดเมื่อกี้ผมปิดกล้องตัวเองนะครับ ไม่เห็นอะไรนะครับเอาแค่ ticker ก็พอนะตรงนี้ เราก็มานั่งดู ticker กันนะ อ่ะเราเห็นละ VL นะ หุ้นเข้ามานะ VL เป็น VL นะครับหุ้น VL นะเป็นหุ้นอะไรไม่รู้นะครับ VL Enterprise นะ น่าสนใจไหมเมื่อกี้ขึ้นมาแป๊บนิดนึงนะ ไม่ค่อยดีนะครับเป็นขาลงนะหุ้น VL นี่ตัวอย่างหุ้นนะครับ ก็เล่นไม่ได้นะครับหุ้นตัวนี้ เห็นดีขึ้นมาก็จริงนะราคา1 บาทนะครับ ก็เล่นไม่ได้นะอ่ะไปดูหุ้นตัวอื่นนะครับตอนนี้หุ้น MI N Min นะครับ Min นะ เกิดแรงขายอย่างรุนแรงขึ้นมานะเมื่อกี้นี้แวบหนึ่งนะเราไปดูหุ้น Min กันดีกว่าว่ามันแย่ขนาดไหนนะ หุ้น M Min นะครับเป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะอิงกับเศรษฐกิจไทยพอสมควรนะ กับ เศรษฐกิจไทยมีอะไรบ้างก็คือการท่องเที่ยวนะอาหารอุปโภคบริโภคนะ เห็นไหมว่ามันลงแรงนะครับลงแรงนะสิ่งที่คาดเดาได้ก็คือ 13 บาทนะเป็นอย่างน้อยนะ แต่ว่า13 บาทแล้วมีตรงไหนอีกไหม มีตรงนี้ที่พอรับได้ครับณตรงนี้เลยณปัจจุบันเลยนี่นะ โซนราคานี้นะครับเป็นโซนที่วัดใจนะครับ แต่ผมว่าเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่นะ น่าจะเจอกันตรงข้างล่างลงไปอีกนะครับ หุ้นที่เด่นๆนะใน ticker นะครับหุ้น STARK นะเมื่อกี้นี้ ไปดู STARK กันดีกว่า เขียนไง STARK ผมเขียนไม่เป็นอ่ะ S T A R K Stark โอเค โอ้โห โดดลงนะ Stark แล้ว reverse กลับมาอย่าไปเล่นนะครับหุ้น reverse เล่นยากนะครับสำหรับมือใหม่นะ สำหรับมือเก่าเล่นได้นะครับซื้อได้เลยนะแล้วก็รอเด้งนะ ซื้อตรงนี้ cut ตรงไหน cut ใต้นี้ครับ cut 1.47 นะครับพวกสายซิ่งเขาเล่นกันนะครับ เมื่อเกิดการดีดอย่างรุนแรงนะครับเมื่อเกิดเขาเรียกว่า panic sell ขึ้นมานะ จะเล่นรับเลยนะครับรับทันทีเลยแล้วก็ตัดขาดทุนที่ใต้แท่งนะครับ ที่มัน reverse ขึ้นไปนะ ก็ลุ้นพอลุ้นได้ถ้าสลัดสายนี้ ดูตอนนี้ SCB เต็มจอนะครับ SCB นะ SCB ค่อนข้างอิงกับข่าวการเมืองเรานะ ที่เขาจะแบน SCB กันเพราะว่านะ เขาผู้ประท้วงเขาประท้วงกันอยู่นะครับว่า เป็นหุ้นที่ทาง สถาบันพระมหากษัตริย์ถือเนาะ ก็เลยรับผลไปด้วยนะครับ ก็ไม่ดีนะครับหุ้นธนาคารผมว่าไม่ควรถือทุกตัวนะไม่ใช่แค่ SCB นะครับทุกตัวนะครับตอนนี้ยังน่ากลัวอยู่นะ ยังเป็นขาลงอยู่นะครับระวังตัวไว้ด้วยเนาะสำหรับ SCB นะ หุ้นไหนอีกนะดู ticker ต่อ DTAC มีแรงซื้อนะครับ LG GL มีแรงขายนะ Delta นะมีแรงขาย Delta เลยครับ SCB มีแรงซื้อกลับนะ SCB ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ท็อปนะ มิ้นมีแรงซื้อกลับนะก็ยังไม่น่าสนใจนะครับ AOT นะครับแรงขายนะ NER มีแรงซื้อกลับนะแต่ราคาลงอยู่นะครับ BTS GIF นะครับกองทุนนะ ไม่น่าสนใจนะ ความรู้สึกผมไม่สนใจนะ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าหุ้นยางนะหุ้นยางพารานะดีนะ เพราะจีนต้องการกำลังซื้อนะ เห็นไหม ไม่แปลกนะไม่แปลกมีกำลังซื้อนะจากจีนนะครับ เวลาหุ้นสินค้าพวกนี้มันขึ้นมันจะขึ้นแรงมากๆนะครับ แล้วตอนนี้มันก็พีคแล้วด้วยนะ ถือว่าเราช้าไปนะครับช้าไปเยอะเลยนะ จังหวะหุ้นเกษตรพวกนี้เราเล่นตามยากนะต้องเฝ้านะคนส่วนใหญ่ต้องเฝ้านะถึงจะได้กำไรจากหุ้นนี้นะ หุ้น CPN เหรอ CPN ค่อนข้างจะแย่ป่ะ กำลังซื้อน่าจะน้อยนะ CPN น่าจะมีการปิดร้านไปเยอะในสำหรับห้างนะ ไม่แปลกนะครับไม่แปลกนะหุ้นลงแรงนะครับ หุ้นอะไรอีกอ่ะ SCB มีแรงซื้อ TU เหรอ TU มันอะไรนะ หุ้นอะไรนะ TU ผมจำไม่ได้แล้ว ไทยยูเนียนกรุ๊ปนะ ไทยยูเนียนกรุ๊ปส่งออกนะใช่ไหม ส่งออกดีไหมไม่รู้นะครับแต่กราฟก็กลางๆนะกราฟมัน sideway นะครับไม่ค่อยดีนะ sideway ใหญ่ๆนะ ระยะสั้นก็ขึ้นนะครับขึ้นลงมานิดนึงนะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจครับวันนี้เป็นหุ้นลงนะ เรามาดูวันที่หุ้นลงก็ไม่มีหุ้นน่าสนใจอยู่แล้วเนาะ ถือว่าฟังกันสนุกสนุกนะสำหรับคนที่มาฟังนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไปเนาะ กด Subscribe เนาะ donate ได้นะครับ ยินดีรับ donate นะครับขอบคุณมากๆนะถ้าใครจะ donate นะ ได้ความรู้หรือเปล่า KTC นะ ดูหุ้น KTC ก่อนหุ้นตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับผมรักหุ้นตัวนี้นะ แต่เมื่อก่อนผมซื้อนะครับซื้อไว้แบบเยอะมากนะครับแล้วตอนหลังก็มีปัญหานะ สำหรับชีวิตผมนะ <laughs> ก็เลยขายทิ้งไปนะครับ แต่พวกที่ผมชอบมากนะครับ ผมเคยมีแถว10 บาทนะ อดีตก็อย่างนี้แหละ มันวัดกันที่ใครจะทนถือได้นานกว่ากันนะครับหุ้นพวกนี้ ไม่มีอะไรนะครับ KTC นะ หุ้นดีนะครับหุ้นดีนะ บัตรเครดิตนี้ก็ดีนะ ตอนนี้ก็ขึ้นค่อนข้างตึงนะครับขึ้นลำบากนะ ตอนนี้กำลังซื้อค่อนข้างนะฮานะนะฮานะไปดูฮานะกันดีกว่า ฮานะฮานะนะแล้วแต่นะไมโครอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันขึ้นมาสักพักแล้วนี่นะก็ตอนนี้กำลังลงอยู่นะ เรียกว่ามันจบรอบแล้วแหละเรียกว่าลงมาพักตัวแล้ว เราไม่ทันนะครับ ก็ค่อยๆมาเล่นตรงแถวๆโซนนี้นะครับโซน40 บาทนะสตาร์นะ ตอนนี้มันตลาดวันนี้จะเป็นพวกเก็งกำไรนะดูจากหุ้นก็พอจะเดาได้นะครับ เก็งกำไรการดีดขึ้นดีดลงนะ เน้นหุ้นเขาเรียกว่าหุ้นแกว่งอะ อ่ะวันนี้น่าจะหมดแล้วนะไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับผมว่า ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งนะที่หุ้นมันลงนะ ก็ทำได้แค่ดูตลาดนะครับว่ามันจะลงในแบบไหนแล้วก็จังหวะซื้อควรจะเป็นตรงไหนนะมากกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เราเล่นไม่ได้เลยเนาะ เล่นสั้นก็ลำบากนะครับเล่นยาวก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับหุ้นลงจะเล่นยาวไปทำไมนะครับ รอจังหวะนะครับใครมีเงินสดถือเงินไว้ก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะครับสรุปคือไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆครับ เอาไปเที่ยวก่อน ต่างจังหวัดกระตุ้นเศรษฐกิจไปก่อนเนาะ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะ จบการวิเคราะห์ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามนะ Subscribe ได้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ